ภาคใหม่ก็กำลังจะออก แต่ว่าภาคเก่าก็ดันลดราคานี่สิ แล้วเราจะเอายังไงกันดีครับเนี่ย ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับการเลือกซื้อ Monster Hunter ในภาคต่างๆนะครับ ว่า Monster Hunter ในภาค World และภาค Rise เนี่ยซึ่งเป็นภาคเก่าเนาะจะเหมาะกับใครบ้าง จะเหมาะกับคุณหรือเปล่า หรือว่าเราควรเล่นไหมแต่คลิปนี้มีคำตอบครับ ช่อง Fukdukdik ก็แค่ช่องของผู้ชายคนหนึ่งที่ชอบเล่นเกมเท่านั้นเอง ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการเล่นเกมออกมาเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ แล้วเรามาติดเกมเป็นเพื่อนกันนะครับ เอาละครับ ผมก็จะมาทำคลิปให้มันสั้นและก็กระชับที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะสำหรับผมนะ ก็คือในเบื้องต้นเนี่ย Monster Hunter ทั้ง 2 ภาคนะครับ ทั้งภาค World Iceborne เนาะรวม DLC ด้วย แล้วก็ภาค Rise Sunbreak คือทั้ง 2 ภาคนี้เนี่ยมันลดราคาถึง ประมาณตีหนึ่งวันนี้ครับ ก็คือคืนนี้นั่นแหละ แต่ว่าไม่ต้องตกใจไปครับ ถ้ามันหมดละลดราคาไปแล้วเนี่ยยังไงเดี๋ยวสุดท้ายแล้วมันก็ลดราคาอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งซีเรียสเนาะค่อยๆ ลองมาฟังดูแล้วก็ลองมา remind ตัวเองดูหน่อยว่าเออฉันชอบแบบนี้ไหมฉันชอบแบบนี้ไหมจะเลือกซื้อภาคใหม่ หรือจะกลับไปเลือกซื้อภาคเก่าเนาะ เรามาเริ่มที่ภาคแรกกันนะครับ ก็คือภาคที่เก่าที่สุดอย่าง Monster Hunter World ก่อนนั่นเอง ซึ่งมันจะลดราคาเหลืออยู่ 394 บาทจุด25 สตางค์ครับ โดยเราจะต้องซื้อแพ็คที่เป็น Master Edition นะครับ ซึ่งเราจะได้ตัว DLC เสริมที่เป็นตัว Iceborne มาด้วยเนาะ มันก็คือเนื้อเรื่องเสริมนั่นแหละครับ แล้วก็จะปลดล็อกคลาสที่เป็น MR ของเรา Master Rank มันก็จะมีมอนสเตอร์โหดๆขึ้นมามากมาย พร้อมทั้งอาวุธใหม่ๆอีกมากมายเลยครับ ต่อที่ภาคต่อมานะครับ ก็คือ Monster Hunter Rise ของเรานั่นเอง ซึ่งในภาคนี้เนี่ยก็เช่นเคยครับ เราจะรวม DLC Sunbreak เข้าไปด้วยเนาะ มันกำลังลดราคาเหลือราคาอยู่ที่ 494 บาทจุด75 สตางค์ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยมันจะแพงกว่าในภาค World Iceborne อยู่ที่ 100 บาทครับ ประมาณ 100 บาทเนาะ เอาจริงๆแล้วผมมองว่าราคามันไม่ต่างกันมากเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงราคาประมาณนี้ได้เกมดีๆในระดับเนี้ยผมมองว่าคุ้มนะ เอาจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลง detail ทีหลังครับว่าภาคนี้แต่ละ 2 ภาคเนี่ยมันต่างกันยังไงบ้างนะ ในความคิดเห็นของผมนะเล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นเอาไปประกอบกันตัดสินใจกันดูนะครับ แล้วก็มาเริ่มที่ภาคแรกใน Monster Hunter World Iceborne นะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะในความหลงใหลของภาคนี้สำหรับผมนะคือผมอ่ะชอบจับสัตว์ครับ ก็คือใน map เนี่ยมันจะมีสัตว์ตัวเล็กๆหรือว่ามีสัตว์ rare หรือว่ามีสัตว์อะไรมากมายให้เราจับแบบเต็มไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นการท่องโลกแบบ Open World เนาะแล้วก็มันจะเจอสัตว์ตาม map มากมายครับจริงๆมันจะมีพวกตุ๊กแกหรือมีพวกแมลงอะไรที่มันอยู่ตามต้นไม้ด้วยเนาะมันแบบสามารถจับได้หมดเลยแล้วก็จะมีการตกปลาที่ผมรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างแบบ ชิลดีอะมันเป็นเกมชิลๆดีเนาะและที่มันมีมิติสำหรับการเล่นมอนเนาะในเมื่อเราต้องล่ามอนน่ะมันจะมีระบบที่เป็นการเก็บรอยเท้าสัตว์ครับ คือเหมือนเราแกะรอยตามรอยเท้าสัตว์ไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็จะเจอ monster นั่นเองครับเนาะโดย monster แต่ละตัวเนี่ยมันจะทิ้งรอยเท้าหรือว่าทิ้งแบบว่าตัวรอยข่วนทิ้งแบบอุจจาระอะไรทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือเหมือนเราเก็บแกะรอยพวกนั้นไปเรื่อยๆครับถ้าเราแกะรอยไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะแบบปรากฏ monster ให้เราได้เห็นนั่นเองเนาะและซึ่งในภาพที่เพื่อนๆกำลังจะเห็นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นวิดีโอ gameplay ในการเล่นของผมนั่นแหละครับผมอัดมาให้ดูเนาะก็คือในภาพกราฟิกของ Monster Hunter World เนี่ยมันจะมีความที่ค่อนข้างดูสมจริงมากกว่า แล้วก็จะมีแสงสีที่แบบผมมองว่ามันดู real มากกว่านั่นเองนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดภาพไปดูเกี่ยวกับ Monster Hunter Rise กันบ้างนะ ในส่วนตัวเนี่ยผมแอบคิดว่าภาค Wilds ที่กำลังจะออกเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับรุ่นพี่อย่างภาค World มากมากกว่าภาค Rise เนาะแต่ว่ามันก็จะยังมีบางระบบในภาค Rise ที่มันค่อนข้างคล้ายกันนั่นแหละครับ โดยที่ผมมองว่าจริงๆแล้วภาค World เนี่ยการ combo อะไรมันจะน้อยกว่าภาค Rise เท่านั้นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปในภาค Rise กันนะ และนี่ก็คือกราฟิกในเกมของ Monster Hunter Rise Sunbreak นั่นเองครับ ซึ่งในกราฟิกของเกมนี้มันต้องพูดตามตรงคือมันไม่ได้ดูสมจริงไม่ได้ดู real เท่านั้นเอง มันจะเป็นภาพสไตล์งานอนิเมะมากกว่าครับ แต่ถามว่าสวยไหมเอาจริงๆผมว่ามันสวยนะ ผมก็ชอบทั้งสองภาคนั่นแหละ ก็คือภาค Rise เนี่ยมันจะมีความเป็นอนิเมะมากขึ้นเนาะ แล้วก็ด้วยตัวภาพอ่ะมันจะใช้กราฟิกน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อดีของมันเลยก็คือเพื่อนๆที่มีสเปคคอมไม่ได้แรงมากเนี่ยก็อาจจะตั้งค่ากราฟิกได้สูงยิ่งขึ้นเนาะเทียบกับภาค World นะคือภาค World มันกินสเปคมากกว่านั่นแหละครับภาคนี้จะมีความเป็นอนิเมะมากกว่า แล้วผมก็รู้สึกว่ามันจะมีความลื่นไหลมากกว่า แล้วก็ดูง่ายมากกว่า คือภาค World เนี่ยมันจะ real แล้วมันก็จะดูแบบว่าบางอย่างเนี่ยมันอาจจะทำให้เราโฟกัสในการตีมอนหรือเล่นน่ะยากเท่านั้นเองครับ แล้วที่ผมบอกว่าภาค Rise เนี่ยมันพลิ้วไหวมากกว่าเนี่ยมันจะมีระบบที่ชื่อว่า Wirebug เนาะคือมันจะไม่มีการ hook สลิงคลัสคอเหมือนในภาค World แล้วแต่ว่ามันจะมีการ hook สลิงแบบว่าเคลื่อนที่เองเนาะโดยการใช้ Wirebug ก็คือในเบื้องต้นเนี่ยเราสามารถ hook สลิงเพื่อจะ เหมือนกระโจนพุ่งไปทางนู้นทางนี้ได้นั่นแหละครับคือมันเคลื่อนที่ได้เร็วกว่านั่นแหละเอาตรงๆนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือภาค Rise เนี่ยมันมีการขี่สัตว์เลี้ยงเหมือนตอนที่เราเล่นในภาค Wild Beta นะ ในภาค World เนี่ยถามว่ามีขี่สัตว์เลี้ยงไหมมีเหมือนกันครับเพียงแต่ว่าการขี่สัตว์เลี้ยงของภาค World เนี่ยเราจะไม่สามารถบังคับทิศทางได้ครับ คือสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราจะแค่ขี่แล้วมันจะแกะรอยพาเราไปหา monster เฉยๆแต่ว่าเราจะไม่สามารถบังคับทิศทางได้ไม่สามารถเหลาอาวุธของเราลับคมอาวุธของเราได้เนาะก็คือทำไม่ได้ก็คือ มีเอาไว้วิ่งพาเราไปส่งเฉยๆนั่นแหละแต่ในภาค Rise เนี่ยมันจะมีหมาให้เราขี่ครับเราสามารถขึ้นขี่สัตว์ได้เหมือนในภาค Wild เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยระบบของภาค Wild มันก็จะเอาของภาค Rise ในจุดเนี้ยเข้ามาใช้นั่นเองครับ แล้วก็ส่วนระบบการต่อสู้ของภาค Rise นะครับที่ผมบอกว่ามันมีแบบ ความพลิ้วไหวมากกว่าเนาะแล้วอีกเรื่องหนึ่งอ่ะคือมันจะไม่สามารถ close call เหมือนภาค World ได้ก็คือแบบ hook ไปจับหน้า monster แล้วโขกอะไรเงี้ยไม่ได้ครับแต่ว่าภาคนี้เราสามารถขึ้นมาขี่ monster ได้เวลาเราเหมือน knock down monster เนาะเราจะขึ้นมาขี่ได้แล้วก็บังคับ monster ไปสู้กันเองได้ครับแบบเล็กๆน้อยๆตีได้แบบ 3-4 ทีอย่างเงี้ยแล้วก็ชน monster อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งล้มเราก็ไปขี่อีกตัวหนึ่งสู้ต่อนั่นแหละครับผมก็มองว่ามันเป็นระบบที่ตอนแรกผมเล่นผมก็ว้าวนะแบบรู้สึกว่าตอนเราเล่นภาค World มาเนี่ยมันทำได้มากสุดก็คือเราขึ้นไปขี่หลัง monster แล้วก็แบบเจาะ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 มาเรื่อยๆจนกว่ามันจะแบบหมดแรงแล้วมันก็ล้มเนาะ เหมือนภาค Wilds แหละครับภาค Wilds ตอนนี้ก็มีแบบเจาะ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 ไปเรื่อยแหละจนมันล้มแล้วมันก็นอนเนาะแต่ว่าในภาค Rise เนี่ยมันมีความพิเศษตรงที่ว่าเราสามารถขึ้นไปขี่แล้วก็บังคับน้องได้ด้วย เรียกว่าน้องดีไหมเนี่ยตัวเบ้อเร่อเลยก็คือเราสามารถบังคับเขาด้วยได้นั่นแหละครับส่วนใน combo ของภาค Rise เนี่ยในการที่เรามี Wirebug เนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่แบบกระโจนไปนู่นไปนี่ได้เหมือนเป็นสลิงแบบ สีขาวๆฟ้าๆแหละครับเราแบบเคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นเนาะแต่ว่ามันยังมีบทบาทสำคัญในการใช้ combo ท่าอีกด้วยครับซึ่งนั่นแน่นอนครับก็คือภาค Rise และภาค World เนี่ยภาค Rise จะมี combo ของอาวุธทุกๆอาวุธเลยนะที่มากกว่าภาค World นั่นเองครับโดยการใช้ Wirebug เข้ามาช่วยนี่แหละ มันเหมือนเป็น combo แล้วก็เป็นท่าพิเศษท่าแบบอื่นนั่นแหละครับซึ่งยังไงเราเล่นภาค World เนี่ยก็ไม่มีโอกาสที่จะได้เจอ combo อะไรพวกนี้อยู่แล้วเนาะ ก็ลองตัดสินใจดูครับว่าภาคไหนเนี่ยมันเหมาะกับคุณมากกว่า ก็เดี๋ยวทีนี้ผมจะสรุปคร่าวๆก่อนนั่นแหละครับก็คือในเกม Monster Hunter เนี่ยมันก็คือเป็นเกมที่เราล่ามอนไปเรื่อยๆแหละครับเล่นคนเดียวก็ได้หรือว่าเล่นกับเพื่อนก็ได้มา join party กันสูงสุดที่4คนนะก็คือเราสามารถที่จะ ฟาร์ม monster ไปเรื่อยๆแล้วก็เอามา craft ชุด craft อาวุธของเราเพื่ออัปเกรดไปเรื่อยๆและมันอาจจะมีระบบอะไรแปลกๆอย่างเช่นการ augment เพิ่มแบบคุณภาพอาวุธเพิ่มคุณภาพชุดอะไรเงี้ยครับซึ่งมันจะอยู่ในตัว DLC ซะเป็นหลักเนาะในตัวภาคหลักในทุกๆเกมเนี่ยผมมองว่ามันจะแบบเหมือนเป็นตัว basic ครับก็คือ อาจจะสร้างชุดสร้างอาวุธแบบนี้ได้เท่านั้นแบบอาจจะยังอัปเกรดอะไรได้ไม่มากอะไรเงี้ยครับแต่ว่าโดยรวมแล้วผมมองว่าถ้าไม่ซื้อ DLC เล่นได้ไหมผมว่ามันก็ยังเล่นได้นะแล้วมันก็ยังสนุกไปกับมันอยู่เนาะ ทีนี้มาพูดถึงว่าแล้วเราควรซื้อภาคไหนดีเอาของภาค World ก่อนนะครับ ภาค World มีกราฟิกที่ค่อนข้างสวย แล้วก็จะมีระบบการจับสัตว์เลี้ยงมีระบบตกปลาให้เราได้พักผ่อนหย่อนใจนะสำหรับผมนะ แล้วก็เวทีการเล่นเนี่ย combo มันอาจจะดู real กว่าดูช้ากว่าแล้วก็อาจจะตียากกว่านี่คือของภาค World นะ ถ้าใครที่มีสเปคคอมที่แบบค่อนข้างโอเคอยู่แล้วแต่ว่ารอภาค Wilds ลดราคาเรียกว่าอย่างนี้ดีกว่า ก็ลองตัดสินใจก้าวข้ามมาเข้าสู่แบบครอบครัว Monster Hunter ได้ครับก็ผมว่ามันก็เป็นภาคเริ่มต้นที่ดีนะ ส่วนทีนี้พอมาพูดถึงภาค Rise นะครับในภาค Rise เนี่ย เอาจริงๆแล้วงานภาพอะถ้าใครเป็นสายที่ชอบงานภาพอนิเมะนะ ผมมองว่าภาค Rise เนี่ยตอบโจทย์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาค Rise เนี่ยมันใช้สเปคคอมที่ค่อนข้างน้อยกว่าครับ ใช้สเปคคอมที่ต่ำกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคอมของเพื่อนๆคนไหนที่อาจจะไม่ได้แรงมากเนี่ย ผมมองว่าภาค Rise เนี่ยก็โอเคนะ ตอบโจทย์เลยเพราะว่ามันสามารถปรับกราฟิกให้สวยที่สุดได้ด้วยอะไรเงี้ยครับสำหรับสเปคที่ไม่ได้สูงมาก และในภาค Rise เนี่ยจุดเด่นของเขาก็คือ combo ที่มันค่อนข้างจะแบบดุเดือดนะครับ คือ combo มันเยอะ combo มันสนุก จริง ๆ แล้วการปรับแต่ง combo มันยังมีมากกว่าที่เห็นในคลิปของผมอีกนะ จริงๆมันมีเยอะมากครับ แล้วก็แต่ละอาวุธเนี่ยมันก็มี combo แยกยิบย่อยไปอีกครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างสนุก อีกอย่างเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงให้ขี่เหมือนตอนที่เราเล่นในภาค Wilds เนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้สึกว่าสเปคคอมของเราไม่ได้แรงมาก ชอบงานสไตล์ภาพอนิเมะ แล้วก็รู้สึกว่าอยากขี่สัตว์เลี้ยงเนี่ยมันดูเคลื่อนที่ได้รวดเร็วกว่าเนาะ ขี่สัตว์เลี้ยงไปนู่นมานี่ผจญภัยใน map เนี่ย ภาค Rise ครับตอบโจทย์แน่นอน แล้วถ้าถามผมนะครับว่าซื้อตอนนี้เล่นทันภาค Wilds มาไหม ผมก็ต้องพูดตามตรงเลยครับว่าจริงๆแล้วเล่นไม่ทันหรอกครับ เพียงแต่ว่าภาค Wilds เนี่ยสเปคที่การเล่นเกมเนี่ยมันค่อนข้างใช้สูงเนาะ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะยังไม่ได้อยากที่จะอัพสเปคคอมในตอนนี้ แต่ว่าอยากที่จะลองเล่น Monster Hunter World ดูสักครั้งก่อนที่จะเริ่มอัปเกรดหรือว่าลองเล่นภาคต่อๆไปนะ ผมก็มองว่าจริงๆแล้วเราซื้อมาเล่นก่อนได้นะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวพออนาคตเนี่ยภาค Wilds มันลดราคาเนี่ย แล้วเราก็ได้ซื้อเกมถูกขึ้นถูกไหมอนาคตเราอาจจะมีเงินไปอัปเกรดคอมเพิ่มมากขึ้น ผมว่าก็ยังไม่สายนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกภาคที่เหมาะสมกับคุณนะครับ ถ้าใครที่มองว่าสเปคคอมเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเนาะแล้วก็อยากลองระบบที่ภาคใหม่เลย ผมก็ว่าภาค Wilds ตอบโจทย์สุดครับ แต่ถ้าใครเนี่ยที่อยากจะลองเล่นภาพที่กราฟิกดูสมจริงมากกว่า ก็ลงไปเล่นที่ภาค World สำหรับใครที่ชอบงานภาพอนิเมะมากกว่า ชอบการ combo ที่ลื่นไหลและเยอะมากกว่า ก็ไปจบที่ภาค Rise นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นผมหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
仕掛けてくるよ。この手で。